สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับก็เคยเป็นอดีตทนายความคดีแตงโมนะฮะวันนี้ก็ติดตามข่าวสารผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าวันนี้มีการตรวจพยานหลักฐานนะครับผมจะมาให้ความรู้ข้อกฎหมายในคดีแตงโมนะฮะว่าตรวจพยานหลักฐานคืออะไรฝ่ายโจทก์จำเลยมีพยานหลักฐานพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุ พยานผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ต้องนำมาส่งศาลเพื่อให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งตรวจดูก็เท่ากับว่าทั้งโจทก์และจำเลยวันนี้ใครมีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่อยู่ในความครอบครองของตัวเองนะครับเฉพาะที่อยู่ในความครอบครองตัวเองก็ต้องนำส่งในวันนี้ นะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ของกฎหมายพยานนะครับที่ว่าต้องการให้สู้คดีกันแบบแฟร์ๆจำเลยจะได้รู้ว่าโจทก์มีพยานหลักฐานอะไรบ้าง นะถ้าพยานหลักฐานมัดก็จะได้รับสารภาพถ้ามีช่องว่างก็จะได้สู้อืมนะครับทั้งสองฝ่ายก็มีหน้าที่เอาพยานหลักฐานมานะครับหลังจากนั้นศาลก็จะกำหนดการสืบพยาน สืบพยานโจทก์ก่อนในคดีอาญาหลังจากนั้นจึงมาสืบพยานจำเลยนะครับอันนี้เป็นระบบกล่าวหานะครับโดยทั่วไปนะครับในคดีสำคัญแบบนี้นะคดีนี้อัยการจังหวัดก็คืออัยการดาวเป็นเจ้าของสำนวน นะครับก็จะแยกพยานออกเป็นกลุ่มๆเช่นพยานในที่เกิดเหตุพยานประจักษ์พยานพยานแวดล้อมอ่ากลุ่มพยานบุคคลสองพยานที่เป็นส่วนราชการ นะพวกตำรวจพวกฝ่ายสืบสวนอะไรก็ว่าไปกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มพยานผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมา เเบิกความเกี่ยวกับเรื่องนิติวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นพยานก็น่าจะมีประมาณสามกลุ่ม นะครับก็ดูนะครับวันนี้ว่าจะมีใครรับสารภาพไหนคนไหนรับสารภาพ นะศาลก็อาจจะตัดสินเลยเพราะนะครับไม่จำเป็นต้องต้องสืบพยานเนื่องจากโทษขั้นต่ำนะไม่ได้ถึงขนาดถึงห้าปีนะฮะเป็นคดีเล็กน้อยก็สามารถพิพากษาได้เลยนะครับนะครับแล้วนะฮะอันนี้ก็ก็แล้วแต่ว่าศาลจะยังไง ส่วนจะติดคุกหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล นะถ้าศาลเห็นว่าเยียวยาแล้วพอใจผู้เสียหายไม่เอาเรื่องก็อาจจะรอการลงโทษก็ได้หรือไม่รอก็ได้เป็นดุลพินิจของศาลนะครับก็ให้ความรู้คดีแตงโมกันแค่นี้ครับ นะขอให้ทุกคนติดตามนะครับว่าศาลจะตัดสินอย่างไรนะศาลเป็นที่พึ่งของประชาชนนะฟังศาลนะครับนะเนี่ยศาลท่านเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมทุกคนแล้วการตัดสินคดีของศาลนั้นก็เป็นไปตามพยานหลักฐานเป็นไปตามข้อกฎหมายเป็นไปตามหลักเหตุผลเห็นว่าดีมี